โอเคนะครับมาดูผม Dickky นะครับวันนี้ผมขออนุญาตมอบความสุขให้ทุกคนนะครับผม Happy New Year ด้วยนะคุณดูนะอืมก็ขออนุญาต Happy New Year ทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้นะครับผมได้ทำการมาประเทศเอซิตี้นะครับมาเพื่อกำจัดพวกที่ไม่ไปเที่ยวนะครับพวกที่ไม่ออกจากบ้านนะครับและพวกผมนะครับได้ทำการไล่กระทืบทุกแก๊งที่อยู่ในประเทศนี้นะครับจนแม่งร้องนะครับอืมขอยกให้คลิปนี้นะครับเป็น the best ของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับไม่โคตรมันโคตรหานะครับอย่าเพิ่งข้ามไปไหนนะพวกมึงอ่ะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้กูด้วยอืมก็ก่อนที่ไปรับชมนะก็ฝากกดกระทืบไลค์ให้กูด้วยละกันอืมอย่าลืมนะไอ้สัตว์มันตีอะไรกันวะฮัลโหลครับตีอะไรกันครับเนี่ย
ไม่รู้ครับพี่
ตีหนึ่งครับตีหนึ่ง
ยาว
กดตีนนะครับตีนนะครับ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ตีหน่อย
ไม่ได้ติดเทียมมาครับพี่
กูต้องตีกูต้องตีนะครับพวกมึงเนี่ย
มาสองยาโชกเก่าครับน้องชาย
แล้วก็รู้แล้วก็รู้ครับ
รู้เลยครับการให้
เก่าไม่เก่าอะไรก็รู้ครับเก่าไม่เก่าเก่าไม่เก่าอะไรก็รู้ครับ
เว้ยอย่าห้าวไอ้สัตว์อย่างที่หลังอย่าห้าวไอ้เหี้ย
สัตว์อย่า
เว้ยแก๊งกระจอกไอ้สัตว์อย่าห้าวพวกมึงไอ้เหี้ยฮัลโหลครับ Happy New Year นะครับ Happy New Year ทุกคนนะครับ Happy New Year นะครับผมปีนี้นะ เป็นปีที่เริ่มต้นปีใหม่นะครับผมโอเคนะครับผู้ดูก่อนที่จะไปรับชมคลิปเต็มนะครับขออนุญาตนะครับคนดูช่วยกันกดไลค์กันให้หน่อยนะเออใครดูคลิปนี้จบนะครับช่วยกันกดเลขหนึ่งมาหน่อยนะคนดูอืมก็คลิปนี้นะครับโคตรลั่นนะครับโคตรสุดแน่นอนนะเออท้ายคลิปนะครับมีส่งท้ายท้ายปีนะคนดูต้อนรับปีใหม่เอออย่างฮาไอ้เหี้ยดูให้จบด้วยไอ้สัตว์
บนล่างอ่ะ
เอ้ยไปใส่ชุดแก๊งก่อนชุดชุดแก๊งก่อน ขออนุญาตใส่ชุดแก๊งนะขออนุญาตใช้วิชาปลอมตัวนะครับคลิปนี้นะขออนุญาตนะ
ครับผม
ไปครับผม แล้วแต่งตัวนะครับแต่งตัวเป็นอะไรดีวะ ขออนุญาตแก๊งไหนจะเป็นผู้โชคดีนะครับที่จะได้ออกช่องผมนะ
แกงแกงแม่งเท่แกงแม่งเท่
กับประเทศซีนะครับผมประเทศซีที่ผมเอาไปลงนะขออนุญาตนี้แล้วกันนะครับเซเว่นนะครับ โอ้เซเว่นไนนะขออนุญาต <laughs> คุณเป็นผู้โชคดีนะครับคุณต้องมีบุญขนาดไหนเนี่ยที่ผมใส่ชุดแก๊งคุณนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ
เสื้ออะไรพี่เสื้ออะไร
เนี่ยอันนั้นแหละไปเลยน้องด่วนเลย
อันนี้นะ
เออ ขออนุญาตไปนะครับขออนุญาตรันเลยนะครับ <laughs> มีแก๊งครับผมอยู่แก๊งเซเว่นไนนะครับขออนุญาตจัดเลยนะ ไปครับผม
ใช่ครับผมไม่ผ่านชนชนพี่ชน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 
พี่เกะกะ
มาตามพี่มาตามตามมาตาม
ไม่กล้าไม่กล้าสู้เกตแก๊งเกตแก๊งก็กล้าสู้ รถไม่เอาเรื่องนะอะไรเอาเรื่องนะไปลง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 
อืม
จะเจอคนในแก๊งมันปะวะไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้นั่นแก๊งมันปะน่ะไอ้เหี้ยใส่สูทสีขาว
ไหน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 
กลัวจัด แก๊งมันปะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่น่ามีหรอกไอ้เหี้ย
ไม่มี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 
ไม่น่ามีหรอกก็ถือไม้ขู่ไว้ก่อนเลยแหละอย่างแรกเอ้ยลงมาดูลงมาดู <laughs> อยากติดเรื่องเหรออยากติดก็สะกิดมาเว้ยอยากติดก็สะกิดมา
ทำอะไรต้ม
มันตีอะไรกันวะฮัลโหลครับตีอะไรกันครับเนี่ย
ไม่รู้ครับพี่
ตีหนึ่งครับตีหนึ่ง
ยาว
ตีนนะครับตีนนะครับ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ปัญญาอ่อนนะครับเนี่ยเนี่ย
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ตีหนึ่งที่นั้นมึงครับ
เออปัญญาอ่อนดีปัญญาอ่อนดี
เออเออครับเออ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 
ปัญญาอ่อนนั้นมึงครับ
มึงนั่นแหละ
ไอ้
มึงนั่นแหละ
เหมือนมึงอ่ะเหมือนมึงอ่ะ
มึงหรือเปล่า
มาก็ปัญญาอ่อนแล้ว
มึงหรือเปล่าอันนี้คือบูลลี่เหรอครับ
เปล่าเปล่า
บูลลี่
ที่บ้านไม่สั่งสอนครับเรื่องอะไร
ไม่มองมองหน้ามองหน้าแล้วดูคนออกเฉยๆครับไม่มีอะไร
เหมือนมึงอ่ะ
หน้าเหมือนพวกเป็นออทิสติกเทียมเลยครับ
ตี
เป็นออทิสติกเทียมมาครับพี่
กูต้องตีกูต้องตีนะครับพวกมึงอ่ะ
มาสองยาโชเก่าครับ
แล้วก็รู้แล้วก็รู้ครับ
รู้นี่ครับ
เก่าไม่เก่าอะไรก็รู้ครับเก่าไม่เก่าเก่าไม่เก่าอะไรก็รู้ครับ
ไม่เก่า
จะไปไหนไปไหนจะไปไหนอ่ะจะไปไหนไปไหนล่ะครับ
ตายหมดตายหมด คุยอย่าห้าวไอ้สัตว์เทียงที่หลังอย่าห้าวไอ้เหี้ย คุยแก๊งกระจอกไอ้สัตว์อย่าห้าวมึงไอ้เหี้ย
เว้ย
มีเรื่องอะไรกันอีกเนี่ย ฮัลโหลครับทำอะไรกันครับเนี่ย
จกจกอันนี้ไหม
เฮ้ยลงไปตีลงไปตีดิลงไปตีดิไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิลงไปตีแม่งดิ ไอ้เหี้ยเอ็กตีดิเอ็กตีดิ
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
ตีที่ดิตีตีหมดตีหมดเดี๋ยวพี่ตีเดี๋ยวพี่เก็บให้สวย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  เอ็กตีมันรอบนึงเออสวยสวย
แตกแตกแตก แตก แตกแตกแตกตายตายตายตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้ไอ้เชี่ยเอ้ยอย่าเรียกคนนี้คนนี้โม
ของเกินจากไรวะ
เฮ้ยกี่โมง ไอ้มีดเหี้ยอะไรตีสองทีตายสัตว์
ตายตาย จะตายพี่จะตายมันจะตาย
มีดเหี้ยอะไรสองทีตาย
ตายตาย ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว เอาเดียวเดียวมันนี่มันงงมันงงมันงง ตีมาดิ
ตี ตี
ตายเก็บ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 ไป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 
เหี้ย
เก็บเก็บไว้เก็บไว้ชิวจัดมามาต่อสยองสี่มาครับเอาเก็บไม่ได้เหี้ยเก็บไม่ได้
มามามามันมี
ไปดีกว่าไปดีกว่าน้องไปดีกว่าเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ไม่เล่นครับไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
โอเคครับลุง
ไม่เล่นครับ
เอาเลยครับผมลุงขี้อะไรสัตว์ตลกอ่ะ เอาแม่งดิ ฮัลโหลครับให้เรียกเรียกใหม่ครับเรียกว่าพี่ได้ไหมครับผมผมไม่โอเคครับเมื่อกี้
อ๋อขอโทษครับลุง
ตลกครับตลกครับ กูส้นตีนครับตีน
คนตีหน่อยสัตว์
ให้หมดเลยให้หมดเลย
ไม่เกี่ยว
ให้หมดเลย
ไม่เกี่ยวนะครับ
โหลน้องน้อง
ภายนอก
ครับลุง
โหลโหลน้อง
ไม่พี่เป็นออทิสติกเหมือนมึงเด้อ
โถ่
ปิดของยังเนี่ย
มึงกันกันโอติกมึงกันไหนเหี้ย
โอทิสติกโอทิส
ไม่มึงปิดยังเนี่ย
มึงไม่มึงไม่แก่หน่อยเหี้ย เอาสิเอาสิเหี้ย เออมันชุบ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 
ขอขอโทษขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษครับ
ยืด damage
ไอ้ตาไปไหนเหี้ยล้นเหี้ยอะไรอะไรผมมึงเห็นไหมนะผม
เออมึงเอ๋ออะไรเนี่ยไอ้สัตว์
คุย
ยืดโดนลุงปรับ damage โอ้ลุง
คุยตาย
โอ้โง่กระจอกไอ้เหี้ยโคุยกระจอกไอ้สัตว์
คุยกลัวมา
กระจอกเว้ยมึงไงไอ้สัตว์คุย ไปนี่
สองมาสองได้ได้เลยเอาเปล่าเว้ย มันไม่ไหวมันไม่ไหวเรา
กระจอกกระจอกเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
กระจอกเหมือนเดิมเนี่ยมีใครไหวกูสักคนที่ไหนอ่ะ
จะไปไหนไอ้สัตว์นะไอ้ตุจีน
มึงจะไปไหนไปไหนนี่ดิ มานี่สัตว์ กระจอกไอ้เหี้ย ตาย
กระจอกไอ้เหี้ยไม่ไหวกับพวกกูเว้ยเหี้ยกูเซเว่นไนท์เว้ยเซเว่นไนท์เว้ยสัตว์ไหวบ้าสัตว์นี่นี่น้อง
เหี้ยเบิกรถไม่ได้เหี้ย
นี่นี่เดี๋ยวกูเดี๋ยวพี่อุ้มเดี๋ยวพี่อุ้มมานี่มานี่มานี่บินหนีบินหนี
เนี่ยบินไปฝักไปเผาก็ได้นี่
เร็วเร็ว หนีนะหนีนะ
ได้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 
ไปก่อน หนีก่อนดิ เดี๋ยวมันรู้
ทำไมแอดมินมา
ซื้อแล้วโอ้โห chopper ครับขึ้นมากับพี่เดี๋ยวน้องมา ไปเว้ยไปเว้ยหาหาลาแก๊งหน่อย
แก๊งใหญ่ต้องนั่ง chopper ครับผม
ไหวป้าไหวป้าไหวกับพวกกูผ่านสถานไล่ตีแก๊งกันนะดูมาครับ ไล่ตีแก๊งกันนะมีแต่แก๊งกระจอกนะครับไม่ไหวกับผมสักตัวนะครับ
อย่าอย่าดูถูกพวกผมนะครับเหมือนไอ้แก๊งตอนแรกนะครับที่มันบอกว่าอะไรนะพี่บอกว่ามาสองอย่าโชว์เก่าเฮียอย่าง
ใช่ครับไม่ไหวกับพวกผมสักตัวนะครับไม่ไหวสักตัวนะครับไม่ไหวนะไม่ไหว
สุดท้ายก็ไม่ไหวนะ
โอ้ยพวกผู้หญิงเราไปจีบสาวกันนะครับจีบสาวจีบสาวจีบสาวดีกว่าเว้ย
ครับผมไปครับผม
ฮัลโหลครับพี่สาวครับ
รอบเจอ
ใส่ใส่
ผัวผัวครับเนี่ย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปผัวให้ไหมครับ
โอ้ไว้ก่อนเลยพี่ใจเย็นๆหน่อย
ผมแทนได้ไหมครับผมแทนได้ไหมหน้าตาผมหล่อนะ
ผมหล่อนะปากปาก
ผมผมแทนได้ไหมพี่สาวครับผมแทนได้ไหม
พี่ไม่ชอบไม่ชอบหรอปากแดงแดงอย่างเงี้ย
เหม่งดีครับเหม่งดี
แอดมินแอดมินดูอยู่ไอ้เหี้ยแอดมินดูอยู่
เออเหี้ย แอดมินดู คือไม่ชอบไม่ชอบหรอครับไงไง
ชอบไหมครับคุณผู้หญิงฮัลโหลครับ
ครับ
แบบนี้คือแบบเป็นสเปคได้ไหมครับเนี่ยหน้าตาอย่างงี้
ไม่ไม่ชอบคนที่มาด่าแล้วว่าอีดอกอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ว่ะ
คุณไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
คนที่มาด่า
มันมีมันมีโปร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยนี่นี่หว่าไอ้เหี้ยที่ผมไปด่ามันอีดอก
ใช่พ่อมึงไงไอ้กะหรี่สัตว์ขี้อ่ะตลกอ๋อตลกอ๋อไอ้สัตว์ ไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพาสู่สู่อันนี้กับกับธรรมชาตินะไอ้สัตว์ไปลงน้ำไปกะหรี่ กูให้กูให้
ไอ้เหี้ยแอดแอดแป้งมองผมวะ
<laughs> กูเอาสูตรได้แล้วไอ้เหี้ยไหนๆกูจะโดนแล้ว โอเคนะครับผู้ดูถ้าใครดูจนถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะน้องๆอืมอันนี้พี่ขออนุญาตจัดของขวัญให้น้องๆนะครับผมเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่พี่ขอมอบให้นะครับผมและที่สำคัญครับแอดมินก็ไม่ยอมแบนพี่สักทีนะแม่งแบนช้ามากนะครับน้องพี่ก็เลยจัดชุดใหญ่ให้กับคนในประเทศนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่านะ
จะบินแล้ว
คุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับ Happy New Year นะครับ Happy New Year ทุกคนนะครับ Happy New Year นะครับผมปีนี้นะ เป็นปีที่เป็นเริ่มต้นปีใหม่นะครับผม Happy New Year นะครับ
โอ้ย
Happy New Year ทุกคนนะครับผม Happy New Year นะ Happy New Year นะครับ Happy New Year นะครับ Happy New Year นะครับคุณดูนี่นะครับ Happy New Year นะครับพี่ปีใหม่นะพี่ปีใหม่ปีใหม่โอ้โหจุดพลุหน่อยจุดพลุหน่อยโอ้โหสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีปีใหม่นะโอ้โหขออนุญาตมอบสิ่งดีๆให้นะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่นะอือหือสวัสดีครับพี่ชายครับขอมอบสิ่งดีๆให้หน่อยนะครับพี่
กูโดนแบนเลยไอ้
ครับ
แม่งแต่ไป
พี่ชายครับปีใหม่นะครับสวัสดีครับพี่
กับเขมรไปเขมรพ่อมึงแอดไอ้เหี้ย
ปีใหม่นะครับ ปีใหม่ปีใหม่ปีนี้นะครับ ปีไหนปีนี้นะ ปีใหม่ปีนี้นะครับเอ้ยชนน้ำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ticket ก่อน
ฮะอะไรนะ
ticket ติดต่อแอดผม ticket ติดต่อแอดมินก่อนมาด่าผมเขมรไอ้เหี้ยผมไม่ยอม
เอาเหรอ ครับ Happy New Year ครับพี่ Happy New Year ครับ Happy New Year นะ Happy New Year นะ Happy New Year ครับผม Happy New Year นะ
โอ้ยเหี้ยมัน
โอ้ย
เอาผมออก
Happy New Year นะครับ
เลยเหี้ย
Happy New Year นะครับโอ้โหมีความสุขมากนะครับ
เฮ้ย
มีความสุขมากนะ Happy New Year นะครับ Happy New Year นะ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ปีใหม่ปีนี้นะ ต้องการสิ่งดีๆนะครับผม อย่างเช่นพลุนะครับพลุไฟนะ ผมมาจุดพลุไฟให้นะครับ จุดพลุไฟให้ครับ จุดพลุไฟให้ครับ จุดพลุไฟให้ครับผม ปีใหม่นะ ปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ โอ้ยพี่สาวจะหนีผมไปไหนนี่พี่ปีใหม่เนี่ยพี่ปีใหม่ทั้งทีเนี่ยร่วมฉลองกันหน่อยดีฮัลโหลครับ โดนแบนเลยสัตว์เลยกับคอมเมนต์ไป